ใครที่ชอบแบรนด์ไฮใครที่ชอบสีขาว ใครที่ชอบเคสตัวไม่ใหญ่มาก คลิปนี้ต้องดูเลยครับ เครื่องนี้ Y40 สี snow ขาวล้วนๆเลย ลูกค้าเอาสเปคมาเองทั้งหมดเลย เป็น MAKEOVER ที่เป็นระบบเปิด เดี๋ยวให้ดู before กับ after ไปเลยนะครับ เราจะขึ้นรูปให้ดู เครื่องนี้เนี่ยเป็นสเปคที่ลูกค้าเอามาเองทั้งหมดเลย ผมก็จะพูดถึงสเปคไม่เยอะมาก เพราะว่าเราจะมาเน้นที่ตัวระบบเปิดกัน Y40 สีขาวเครื่องนี้คุยกับลูกค้ามาว่าอยากได้คอนเซ็ปต์เป็นขาวทอง พอเป็นขาวทองแล้วเป็น Y40 เนี่ยเราเองก็ทำไปไม่ได้บ่อยมาก มันเป็นเคสที่ไม่ได้ถูกทำชุดน้ำระบบเปิดได้บ่อยเท่าไหร่ ตัวเคสไม่ได้ใหญ่มาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่แบบกระชับกระชับเลย คราวนี้หลังจากที่เราได้ดูระบบเปิดของ Y40 ที่เราเคยทำไปบ้างแล้วเนี่ยเทียบกับของที่ลูกค้าเอามา เครื่องนี้เนี่ยลูกค้ามีพัดลมมาอยู่แล้วนะครับตรงนี้ 2 ตัวจะเป็นตัว Lian Li ที่เป็นตัว TL 140 LCD ซึ่งผมเสียดายที่จะไม่ใช้พัดลมนี้ปกติระบบเปิด 40เนี่ยเราจะเอาแทงไว้ฝั่งนี้ ก็เลยคุยกันว่าเราจะทำทางน้ำและถังพักเนี่ยที่อยู่ด้านหน้ากับด้านหลัง ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเคสตัวนี้เลย แล้วด้วยคอนเซปต์ขาวทอง เราก็จัดสีพวกถังพัก custom ทั้งหลายทางน้ำทั้งหลายเนี่ยรวมถึง part ด้านล่างที่ปิดเนี่ยเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ fitting นั่นเองที่ต้องเป็นสีทองเช่นกันมากับแบรนด์ของ Bitspower เช่นเคยนะครับเพราะว่าจะเป็นแบรนด์ที่ทำ fitting ได้ดีสุดตอนนี้และเป็นสีทองที่สวยมากๆบล็อก CPU เองก็ Bitspower แล้วก็เครื่องนี้เนี่ยเป็นระบบน้ำที่ผมว่าเข้าใจง่ายเรียบง่าย ทุกอย่างมองเห็นข้างหน้าหมดเลยปั๊มอยู่ข้างหน้าทางน้ำเข้าออกอะไรเราไล่ดู loop น้ำกันอย่างง่ายๆเลย ด้วยความที่เป็นระบบที่เรียบง่าย เราเน้นที่ตัวคอนเซปต์กับสี เครื่องนี้เลยจะออกมาดูสวยที่ลงตัวมากๆ เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้ามันเป็นเคสที่เข้าใจง่าย และระบบน้ำเข้าใจง่ายเนี่ยทำยังไงมันก็จะออกมาดูสวย แล้วเราก็จะไม่รู้สึกเบื่อนะมองมันได้แบบยาวๆ เครื่องนี้ก็จะมาพร้อมกับสาย RGB ของ Lian Li เช่นกัน ก็คือเป็นซีรีส์ wireless ทั้งหมดเลย ตัวพัดลม 3 ตัวบนสาย RGB แล้วก็พัดลม 140 ข้างๆนี้นะครับ ส่วนตัวการ์ดจอเครื่องนี้ก็ขอแวะมาพูดหน่อยเพราะว่าด้วยความที่พอเซตเป็นคอนเซปต์ขาวทอง เราก็เลยเลือกที่เป็น Zotac 5070 เพราะ Zotac เขาจะมีคอนเซปต์สีของแบรนด์เป็นขาวทองทองนิดๆอยู่แล้วนะครับ เครื่องนี้ก็เลยลงตัวมากๆ ใครที่คิดว่าไม่อยากทำระบบน้ำที่มันดูยุ่งยากเข้าใจยาก แล้วก็สวยเรียบง่ายอย่างนี้ผมว่าเครื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีและเหมาะมากๆ สนใจแบบนี้ชอบสไตล์ประมาณนี้ หรือจะเป็นโทนสีอื่นๆก็ได้นะครับ มีเคสแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยทักเข้ามาได้เลย inbox หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ ผมเข้าไปตอบแชททุกคนด้วยตัวเองจริงๆ